พาไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อเพราะว่ามีจุดเช็กอินแห่งใหม่เขามีวิธีการเรียนรู้เรื่องของการปั้นดินแล้วก็มีบรรยากาศอันซีนสวนดอกไม้สวยๆด้วยค่ะ โอ้ดูเด็กๆแต่ละคนค่ะตั้งหน้าตั้งตาคุณหนูหน้าโอ้โหมุ่งมั่นไหม
เฮ้ย เก่ง
มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปั้นดินกันแบบนี้เลยค่ะ
ปั้นดินเก่งมากไอ้หนู
ใช่แล้วและนี่คือจุดเช็กอินยอดนิยมแห่งใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนี่คือสวนลุงเชษนะตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองมีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมเนี่ยค่ะเข้าร่วมกิจกรรมเรียนรู้เรื่องของการปั้นดินแล้วก็ชมสวนดอกไม้ธรรมชาติกันแบบคึกคักเลยทางคุณพิเชษนะคะเจ้าของสวนลุงเชษเขาบอกว่าปกติค่ะทำโรงงานเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้วนะปัจจุบันเนี่ยค่ะได้ทำสวนดอกไม้แล้วก็สวนเกษตรเพื่อจะเป็นจุดเช็กอินเพิ่มด้วยแล้วก็เลยปิ้งไอเดียผุดไอเดียที่จะสร้างจินตนาการและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะคะก็คือกิจกรรมการปั้นดินเนี่ยแหละเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้สัมผัสถึงยุคสมัยก่อน
ครับ ครับ เออ เออเออเออ
สมัยก่อนรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับ
อาจจะไม่มีดินน้ำมันก็อาจจะปั้นดินแบบนี้เล่นแทน
อืม
ใช้ดินเหนียวนี่แหละ
ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้การปลูกต้นไม้แล้วก็นำกลับไปที่บ้านด้วยเอาไปดูแลต่อที่บ้านเลยก็คือเป็นการปลูกฝังเรื่องของการทำการเกษตร
เออ เออ ครับ
วิถีแบบไทยๆให้เด็กๆไปในตัวด้วยเห็นไหมเด็กๆก็ตั้งใจทำแต่ละคนก็จะมีจินตนาการเนาะ
โอ้ ครับ
ว่าถ้วยของเขาที่ปั้นออกมารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
อ่ะ จริง
อา
สำหรับสวนลุงเชษก็เป็นสวนแห่งใหม่ของเมืองสุราษฎร์นะคะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษานะบอกเลยว่าเหมาะมากๆที่จะพาน้องๆหนูๆเด็กๆไปเปิดประสบการณ์เรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรพอเพียง
อืม เออ
และอุตสาหกรรมดินเผานะคะ
อืม
คุณผู้ชมชาวสุราษฎร์นะที่กำลังหาที่เที่ยวอยู่นะในช่วงวันเด็กเอ่ยวันหยุดปีใหม่เอ่ยคริสต์มาสคริสต์มาสอย่างนี้นะนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะคะพาครอบครัวไปเที่ยวกันได้
เออเออเออ
โอ้
จริงๆสุราษฎร์ธานีโอ้โหจังหวัดเขาใหญ่
จริง
แล้วที่เที่ยวเขาเยอะ
เออ
ถูก
ถ้าคุณเบื่อเที่ยวเอ่อ ทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เบื่อแล้วก็มาเที่ยวแบบเสริมสร้างพัฒนาการเสริมสร้างความรู้และจินตนาการให้เด็กๆแบบนี้ก็ได้
โอ้ยปั้นปั้นปั้นดินนะ
ปั้นมือปั้นมือ
สักพักหนึ่งอุ้ยดูเล็บ
เอาทำไม
เล็บดำ
วายตัดเล็บกันด้วยนะหนู
เออ มันคือการเรียนรู้
<chuckles>